เปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดโชคเปิดลาภเปิด
สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอจอย FC หลาวหญิงครับ
มีให้กับพี่น้องพุทธศาสนิกชน
เอากับคลิปนี้ครับ
แวะมาเลยครับที่กองอำนวยการแห่งนี้ครับพี่น้องครับ
บรรยากาศ
มาบูชาผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนกันก่อน
พี่น้อง
ในวันที่ 19 นี้จะอัญเชิญช่อฟ้าขึ้นสู่ยอดอุโบสถ
สาดด้านหน้าเต็มแล้วครับ
ใครไม่มีบุญวาสนาไม่ได้ทำแน่นอน นี่เป็นโอกาสของพี่น้องในชีวิตอ้าว
เต็มแล้ว
สุดรอมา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  ลูกหลานมาบูชาผ้าไตรแล้วแต่ศรัทธานะลูกเด้อ แล้วแต่กำลังศรัทธาบูชา
เต็มแล้วเต็มแล้วสาดเต็มแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่แม่อยู่บ้านเฮานี่บ่
อยู่บ้านหนองม่วงบ้านใกล้ๆกันนี่ค่ะ
ใกล้ๆกัน มา จองหน้าห้านเลยนี่มาแต่จักโมง
มาแต่เว้นหมดแล้วแต่เว้น
ตะเวน
หลานใต้มาปูสาด
17 นาฬิกา
โอ้ให้หลานมาจองไว้ให้
แต่มาน้ำหมอลำเดียว
ฮะ
มาน้ำหมอลำ
แม่นกระทายอันนี้แต่ให้เฮาเบิ่งเบิ่งว่าเบิ่ง YouTube ช่องนี่บ่
เบิ่งค่ะเบิ่งตลอด
ฮะ แต่ติดตามผู้ใดเป็นพิเศษ
อุ้งอิงแดว
อุ้งอิงแล้วได้เบิ่งอีหลาเช็คซาวแล้วว่าหั่น
จ้า
นี่ถ้าบ่เชื่อเสืออุ้งอิงเด้นี่
มักก็
นั่นแหละ อัน
พี่กายแม่กับเบิ่งได้อยู่บ้านน้องหยา
บ่
บ้านน้องยากับไป
มัก อุ้งอิงแม่นบ่
แม่นค่ะ
มักหม่องไหนเพิ่นโอ้ยตกใจ
โอ้ยมักหมองแล้วน่ารักนี่ล่ะแล้วก็เว้าดี
น่ารัก
น่ารักตามแบบกันเอง
บ้าน
แม่นบ้านบ้าน แบบกันเองแบบบ่ถือตัวแบบจับมือจับหยังแล้วก็ แบบตามสบาย แม่มักแบบนี้แหละ
ถึงแม่สิเป็นคนดังแล้วก็สร้าง เราก็เป็นธรรมดาบ้านๆ
แม่บ่มีลูกสาวแม่อยากได้ลูกสาวคืออุ๋งอิ๋ง
โอ้ผู้ใดได้เป็นลูกเป็นเต้าเพิ่นมีบุญเนาะ
แม่น
แต่ก่อนเพิ่นสิสำเร็จมาจังซี่แม่ก็เบิ่งประวัติเพิ่นอยู่แม่นบ่
แม่นค่ะเบิ่งประวัติ
สู้มาคัก
สู้ เล่าสู้ ชอบว่าเล่านิสัยเล่าสู้
ถือว่าเราสิเฮ็ดโตเป็นแบบอย่างให้กับหลายๆคน
บ่อายว่าเจ้าของสิเป็นฐานะจั่งใดมาก่อนจั่งซี้ แม่ชอบแบบนี้
หมายถึงว่าแม่ว่า เราเริ่มต้นเราบ่อายว่าเกิดมาจากไสเอาง่ายภาษาว่าเกิดมาจากดินก็ไม่ลืม
แม่น เกิดมาจากไส พื้นที่เราเกิดมาจากไสเราบ่อายแบบแม่ก็ชอบแบบ ชอบเปิดเผยตัวเอง แบบนี้แม่ชอบ
ครับ
<laughs>
นั่นคือความรู้สึกของแม่
จ้า
ถือว่าเป็นแม่ FC ตั้งแต่ เขามาสมัครคลิปแรก
ตั้งแต่เขา คลิปแรกเลยตั้งแต่หลังเวทีพุ่นติดตาม
กับแม่ เด้งขึ้นมาก็เบิ่งอยู่ว่าซั่นล่ะติ
แม่น
ถอยออกมาเพิ่นก่อนแม่ทวดถอยออกมา
เอานี่คือแม่ที่มีหัวใจดวงเดียวกันคือ
ค่ะ
อีหลาอุ้งอิงบัดนี้
ชอบอีหลาอุ้งอิง
ไปเบิ่งเจ้าของทางช่องสอหนุ่มทะเบียนเด้อ
ค่ะ
พิมพ์เข้า YouTube น่ะว่าสอหนุ่มทะเบียนจังซี่ก็เบิ่ง เดี๋ยว สิไปถามอีแม่ทางหลังจักหน่อยก่อนขออนุญาตไป
ค่ะ
เนี่ยสารไทยก็เขียนซื้อไว้อยู่เนี่ย
เนี่ยสาร
คุณแม่สวัสดีครับ แม่มาถ่าตะเวนปานใด
โอตามา
หัวตะมา โอ้ได้นั่งเบิ่งใกล้อยู่บังเสาบ่นี่บังเสาบ่นี่ บ่บัง มองเห็นอยู่บ่ เห็นอีหลาอุ๋งอิ๋ง check sound ไปนึงหั่น เห็นอีหลาออกมาร้องไป
บ่ทันเห็นแล้ว
เอาแล้วออกมาร้องนึงหั่นทันบ่ บ่ทันบ่ ทันอยู่ นั่นล่ะนั่นล่ะ ลาวออกมาแล้ว บัดนี้เพิ่นออกมาร้องแล้วสิแต่งตัวงามๆเด้บัดนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นแต่งตัวอีก เอา นี่แม่อยู่บ้านนี่บ่
บ่ อยู่บ้านหนองทราย
หืม
อยู่ไกลๆ
ไกลๆ
ไกลอยู่
โอ้ สอดแจ้งแม่นบ่มื้อนี้
จักเขา
จักเขาสิพาไปบ่ไป เออ เอาสอดแจ้งนำกันเด้อ เออ อยู่เป็นหมู่หมอลำเด้อ แม่อยู่เนาะคุณพี่เนาะ พาแม่เราอยู่สอดแจ้งเด้อ แสดงว่าตอน check sound อีหล่ามาเช็คหั่น ลาวมาแล้วแม่นบ่
กำลังมาจ้ะ
กำลังมาพอดี กำลังย่างเข้ามา
จ้ะ
เอา
สารอมึงนี่ล่ะ
เดี๋ยวเพิ่นสิแต่งตัวออกมา
นางเอกสาวหมอลำ
นางเอกน้อย นางเอกน้อย เอา เป็นกำลังใจให้ หาถามข่าวพี่น้องเฮา ช่วงนี้เพิ่นก็ check sound รอพิธีการเจ้าภาพเพิ่นก็สิขึ้นเปิดก็เริ่ม 3 ทุ่มแม่ ปึ๊บ ก็ โอ้ย แม่คือบังเสาเหล็ก
ถามมึงเหรอ มาเหรอ
ฮะ
จักทุ่มไงถามมึงคือเก่าเหรอ มาเหรอ
เอา ขอบคุณ ขอบคุณหัวใจดวงเดียวกันนะครับ FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ เอา พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
จ้า
หนาวหนาวหนาว หนาวบ่บ้านเฮามื้อคืน มื้อคืนเล่นอยู่จังหารก็หนาว
มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใด
เนาะ แต่อยู่จังหารมื้อคืนนี่ลม เอา ขอบคุณแม่ครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนี่ครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ขออนุญาตนะครับ ครับ พี่น้องเพิ่นจับจองที่นั่งนะครับ
ไปบูชาเอา 300 มันหยัง
คนมาเยอะ คนมาเยอะ นะ พาพี่น้องไปเบิ่งข้างหน้าห้าง เบิ่งข้างหน้าประตู
ค่อยไปดูหมอลำ พ่อใหญ่มาออกมา เดี๋ยวไปพี่น้อง
ข้างหน้าประตูครับ
ผิดบุญพี่น้อง
คนมาแล้วพุ้นน่ะ
ครับ เป็นการ
โอ้ คนขึ้นไปนั่งเทิงศาลาครับ
ถือโอกาสเป็นการทำบุญด้วย
นั่งบนศาลา
พุทธศาสนิกชน
เอาแล้ว เอาแล้วครับ งานนี้มี
การทำบุญในวันนี้
อาญะอีกครับ
สุดยอดมากเลยทีเดียวค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ว่าได้ ใช่ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มีโอกาสเปิดหูเปิดตา เปิดโชคเปิดลาภ เปิดมหาบารมีในครั้งนี้
อาญะ
ให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหา
ดีใจค่ะ
เอา คนดวงดีจักบาทครับเนี่ย
ดีใจดีใจ 20 บาทนะลูก
จักบาท ซาวหนึ่ง คุณละซาวอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
แม่ได้ผ้าสโลง อันนี้สองอันนี้ 10 บาทนี่ไงพี่ได้พัดลมเลย
ดีใจรางวัลใหญ่ออก
ออกคือละ 100
ตามกำลังศรัทธาลูกตาม
แสดงว่ามื้อนี้ดวงดี
ยิ่งใหญ่
วังบายนี่ดวงดีป่ะเนี่ย
คนในชีวิต
79ดวงดีป่ะ
นี่ไงเราก็ได้เห็นไหมเนี่ยเรามาด้วยกัน
ดอกไม้ธูปเทียน ในการอัญเชิญ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
อุโบสถเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตและครอบครัวยิ่งใหญ่มหาบารมี
เชิญเลยครับพี่น้อง ขอกราบเรียนเชิญเด้อพี่น้องบ้านเฮาขอกราบเรียนเชิญเลยครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่แม่ป้า
เอามาเบิ่งประตูทางหน้า
บ้านเด้อ
อาญะเหรอครับ
ผ่านไปผ่านมาอยากจะเปิดโชคเปิดลาภ
ไม่เข้านะครับผม เข้าไม่เอ่ยเข้าไม่เอ่ยยังไม่เข้านะครับ
อายะแล้ว
เข้าไม่เอ่ยยังไม่เข้านะครับ
มาเบิ่งหน้าประตูอายะ
โอ้ไม่แม่นเลยนะคะ อย่างนี้ต้องเติมเต็มความสดชื่นให้ร่างกายกับเอ็มร้อยก่อนนะคะ แจกแจกแล้ววันเดียว ไปเดี๋ยว คนมาคนจะถึงเด็ก แจกเลย ร่วมสนุกด้วยกันในค่ำคืนนี้นะครับผม
พี่น้องรถติดแล้วครับข้างนอก
เก็บกันก่อนได้นะครับเล่นฟรีไม่มีค่าใช้
พี่น้องเบิ่งข้างนอกรถติดแล้วรถติดแล้วรถติดแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปาล์มครับ ซื้อบัตรแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาสองคนสองหนุ่มครับสองหนุ่มมาถึงแล้วครับ พอฮัก มาแล้วนะครับ พี่พิทยากับพี่บ่าวปาล์ม สแกนครับสแกนตอนนี้M150 ครับเอา
กำลังมอบโชคให้น้อง
โอเคครับ น้องๆลุ้นนะครับ ทุกวันที่ 1 และ 16 นะครับ วันที่หวยออกนะครับ รอลุ้นโชคใหญ่ทาง M150
ใช่แล้วจ้า
เอา บรรยากาศครับ โอ้คนเยอะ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  แน่นแล้วครับพี่น้องครับ
คนเริ่มหลายแล้วดิ
คนหลายครับพี่น้อง คนเริ่มหลายแล้ว
มันอยู่บ้าน มันอยู่ที่ละ
เอาพี่น้อง คลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องเบิ่งบรรยากาศช่วงนี้ไว้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามทางช่อง ส.หนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ เอ็มร้อยมอบโชคครับ โอ้โห เอา อันเนี้ยของแท้ครับ อันเนี้ย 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 เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามทางช่อง ส.หนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ